สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีรภัทร บางยิ้ม รหัสนิสิต หกสามสามหกหกศูนย์ศูนย์สี่ ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอฟังก์ชัน ในแต่ละ C โปรแกรมจะมีฟังก์ชัน main ชุดคำสั่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มทำงานของโปรแกรมโดยอัตโนมัติ เมื่อเราสั่งรันโปรแกรม สั่งสำหรับฟังก์ชันอื่น ๆ จะทำงานก็ต่อเมื่อจะเรียก call ให้ทำงานเท่านั้น การเรียก call ฟังก์ชันใด ๆ ให้มาทำงาน แบบที่หนึ่ง ฟังก์ชัน name แบบที่สอง val ฟังก์ชัน name เมื่อเรียก call คำสั่งใด ๆ ให้มาทำงาน การทำงานของโปรแกรมจะถูกย้ายไปตำแหน่งที่ต้นของฟังก์ชันนั้น ทำงานในฟังก์ชันจนสำเร็จ แล้วจึงกลับมาตำแหน่งที่เรียกฟังก์ชันเพื่อดำเนินการทำงานต่อไป การเรียกฟังก์ชัน รูปแบบฟังก์ชัน name หรือ val เท่ากับฟังก์ชัน name พารามิเตอร์ ไลซ์อาจไม่มีเลย หรือมีหนึ่งค่าหรือสองค่าหรือมากกว่านั้นก็ได้ โดยใช้คอมมาคั่นระหว่างพารามิเตอร์แต่ละตัว ตัวอย่าง print hello ชุดคำสั่ง z เท่ากับ space z row x y z เท่ากับ x กำลัง y ประโยชน์ของฟังก์ชัน loop enter house work and hourly rate produce wage เท่ากับ hour rate promise use animal employee ready reply reply loop if yes stop if no loop common wage promise use animal employee read reply reply loop if yes stop if no ประโยชน์ของฟังก์ชัน Module size ของโปรแกรม more manageable more readable software reliability only nice but call ชนิดของฟังก์ชัน Standard Function Use Define Function New.
Standard Function ที่ใช้บ่อยมาก ได้แก่ ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ ถูกรวบรวมไว้ใน Math Library Function ซึ่งเมื่อต้องการใช้ต้องใส่ include ที่ต้นโปรแกรม ทุกฟังก์ชัน Math Library จะรีเทิร์นค่าของ double ตัวอย่างการเรียกฟังก์ชันการคำนวณรากฐานสอง square สี่ ค่าคงที่คือสี่ square x ค่าคงตัวแปรคือ x square สามบวกหกคูณ x เป็นนิพจน์สามบวกหกคูณ x ตัวอย่างฟังก์ชัน square root include math int main print square สี่ เปอร์เซ็นต์ f n square สี่ float x เท่ากับเก้าร้อย print square x เปอร์เซ็นต์ f ทับ n square x print square สามบวกหกคูณ x เปอร์เซ็นต์สี่ทับ x square สามบวกหกคูณ x return ศูนย์ input square สี่เท่ากับสอง square x เท่ากับสามสิบ square สามบวกหกคูณ x เท่ากับเจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ห้าหนึ่ง Method call x imply call เก้าจุดสอง เท่ากับสิบ call ลบเก้าจุดแปด is ลบเก้าจุดศูนย์ cross imply cross ศูนย์จุดศูนย์ is คือหนึ่ง exp x exp หนึ่งเท่ากับสองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด exp สองเท่ากับเจ็ดจุดสามแปดเก้าศูนย์หก far far ห้าจุดหนึ่ง is ห้าจุดหนึ่ง far ศูนย์คือศูนย์ far ลบแปดจุดแปดเท่ากับแปดจุดหก float float เก้าจุดสอง is เก้าจุดศูนย์ float ลบเก้าจุดแปด is ลบสิบ mod mod สิบสามจุดห้าหกเจ็ดและสองจุดสามสามสาม is หนึ่งจุดเก้าสอง log x log สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดเท่ากับหนึ่ง log เจ็ดจุดสามแปดเก้าศูนย์หกคือสอง log สิบ log สิบ สิบคือหนึ่ง log สิบ ร้อยคือสอง row x y row สองเจ็ดเท่ากับร้อยยี่สิบแปด row เก้า ศูนย์จุดห้าคือสาม Sin Sin ศูนย์คือศูนย์ square เก้าร้อย เท่ากับสาม เก้าเท่ากับสาม tan ศูนย์เท่ากับศูนย์ Float x y เท่ากับ x กำลัง y include stdio include math int main print pow สี่สอง เปอร์เซ็นต์ f ทับ n pow สี่สอง print pow เก้าจุดเก้าสอง เปอร์เซ็นต์ f ทับ n pow เก้าสอง print pow ห้าสาม เปอร์เซ็นต์ f ทับ n pow ห้าสาม return input output User defined function เป็นฟังก์ชันที่เรากำหนดหรือสร้างขึ้นเอง เราเคยเห็นและเคยสร้างขึ้นมาแล้วนั่นคือ main ฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มีโครงสร้างเช่นเดียวกับ main รูปแบบ return type function name parameter ref ชุดคำสั่ง return exp การสร้างนิยามฟังก์ชัน รูปแบบฟังก์ชัน ชนิดของค่าฟังก์ชันกลับคืน ชื่อของฟังก์ชัน พารามิเตอร์ ref heading body คืนค่าของผลสำเร็จของนิพจน์ ลำดับการทำงานเมื่อมีการเรียก call ฟังก์ชัน เตรียมหน่วยความจำชั่วคราวเพื่อใช้ในการเก็บค่าพารามิเตอร์ฟันนี่ฟังก์ชัน Load class variable ถ้ามี ส่งการควบคุมลำดับการทำงานไปยังคำสั่งแรกของฟังก์ชัน ทำงานไปตามคำสั่งในฟังก์ชันจนพบคำสั่ง return หรือ closing brace ส่งการควบคุมลำดับการทำงานกลับมายังจุดที่เรียกว่า call ฟังก์ชัน แล้วดำเนินการทำงานโปรแกรมต่อไป Standard กับ User Defined Function Include stdio include math ชุดคำสั่ง int main print เปอร์เซ็นต์ f row สี่สอง print เปอร์เซ็นต์ f row เก้าสอง return output สิบหกแปดสิบเอ็ด include stdio int square int y int square y เท่ากับ y คูณ y return square y int main print เปอร์เซ็นต์ d ทับ n square สี่ print เปอร์เซ็นต์ d ทับ n square เท่ากับเก้า return Note โปรแกรมนี้มีสองฟังก์ชันคือ square และ main ส่วนของการทำงานฟังก์ชันของ square ระบุก่อนจะมีการเรียกฟังก์ชันนี้มาใช้งาน calling ใน main หากต้องการระบุหลังการเรียกฟังก์ชันมาใช้งาน จะต้องกำหนด funny function prototype ไว้ก่อน Format include locus จำนวนและชนิด format parameter และ exclusive parameter ต้องสอดคล้องกัน การส่งผ่านค่าพารามิเตอร์ในตัวอย่างในรูปแบบ call by value การกำหนดโปรโตไพ โปรโตไพมีลักษณะคล้าย heading ของฟังก์ชันมี function name พารามิเตอร์ไม่จำเป็นต้องระบุ แต่ต้องระบุชนิดของตัวแต่ละตัว return pi หรือ void ถ้าไม่มีค่าส่งกลับ ต้องลงท้ายด้วย semicolon รูปแบบ return pi function name parameter ref ไม่ใช้โปรโตไพใช้โปรโตไพ Include stdio int square int y int square y square y เท่ากับ y คูณ y return square y int square y int square y square y เท่ากับ y คูณ y return y Function definition Prototype int main int เปอร์เซ็นต์ d ทับ n square สี่ int เปอร์เซ็นต์ d ทับ n square เก้า include stdio int square int int main print เปอร์เซ็นต์ d ทับ n square สี่ print เปอร์เซ็นต์ d ทับ n square เก้า Prototype ตัวอย่างคำสั่ง include stdio int square int prototype int close prototype int main int i print number square call for i เท่ากับหนึ่ง i มากกว่าเท่ากับห้า i plus plus print ทับ t เปอร์เซ็นต์ d ทับ t เปอร์เซ็นต์ d ทับ t เปอร์เซ็นต์ d ทับ n i square i close i return int square int y int square y เท่ากับ y คูณ y square y is color variable return y include int y return y คูณ y คูณ y not next locus variable.
โปรแกรม with Cellular Function Function Prototype Main Function Square Function Close Function y เท่ากับ f x เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสาม x บวกสี่ Include stdio float foo int main float b int a print x ทับ t y ทับ n float a เท่ากับหนึ่ง a มากกว่าเท่ากับห้า a พัดพัด b float a print เปอร์เซ็นต์ d ทับ t เปอร์เซ็นต์ f ทับ n return float foo int x float y y เท่ากับสองคูณ x คูณ x บวกสามคูณ x บวกสี่ return input output x หนึ่งสองสามสี่ห้า y เก้าสิบแปดสามสิบเอ็ดสี่สิบแปดหกสิบเก้า Sam result include stdio float foo int x float y เท่ากับสองคูณ x คูณ x บวกสามคูณ x บวกสี่ return y int main int a int float a float a เท่ากับหนึ่ง a มากกว่าเท่ากับห้า a บวกบวก b foo a print เปอร์เซ็นต์ d ทับ t เปอร์เซ็นต์ f ทับ n return absolute value ตัวอย่างคำสั่ง include stdio int browser int int function prototype int main int num หนึ่ง num สอง print enter two integer scan เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d and ทับ n ทับ b print absolute value เปอร์เซ็นต์ d ทับ n absolute num หนึ่ง num สอง return output enter two integer สามห้า absolute value เท่ากับสอง absolute value โดยใช้ standard function include include math ตัวอย่างคำสั่ง int main int num หนึ่ง num สอง print enter two integer scan เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d and num หนึ่ง num สอง print absolute value is เปอร์เซ็นต์ d ทับ n f abs num หนึ่งลบ num สอง return output enter two integer.
แปดหนึ่ง absolute value เจ็ด Area of rectangle. Include stdio main program without function call int main float range width print enter the grain scan percent d and grain print enter with the width scan percent d and width print tab n the area of a percent one f x percent one is f two f range width range คูณ width return output enter range สองจุดห้า enter width สองจุดหนึ่ง The area of a สองจุดห้าคูณสองจุดหนึ่ง is ห้าจุดสองห้า No function call function. No function include stdio int program output without funny call int main float range win width percent enter the range scan percent f and range percent print enter the width scan percent f width print enter tab n the area of a percent I third f x percent one f percent f สองสอง f range width range คูณ width return call funny include มากกว่า ชุดคำสั่ง int main float range width area print enter the range scan percent f and range print enter the width scan percent f and width area เท่ากับ area range width calling print tab n the area of a percent หนึ่ง f x percent หนึ่ง f is percent two f range width area return float area float range float width float number number เท่ากับ range width return number N fact หนึ่งคูณสองคูณจนถึง n include stdio no function call int main N i long var เท่ากับหนึ่ง print enter volume for n scan เปอร์เซ็นต์ d and n of i เท่ากับหนึ่ง i มากกว่าเท่ากับ n i plus plus fact คูณเท่ากับ i print factorial of เปอร์เซ็นต์ d is เปอร์เซ็นต์ i d ทับ n n fact return Include stdio long factorial function prototype int main int n long fact print enter a volume of n scan เปอร์เซ็นต์ d and n fact เท่ากับ factorial calling print factorial of เปอร์เซ็นต์ d is เปอร์เซ็นต์ i n ทับ n n fact return long factorial int n int i long fact เท่ากับหนึ่ง of i เท่ากับหนึ่ง i มากกว่าเท่ากับ n i plus plus fact คูณเท่ากับ n return fact ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ